เรามีคนอื่นเขาไม่มี มีหลายหลายที่กรดอะมิโนไม่ครบเรามัดได้มาเกินด้วยไหมวิตามินแร่ธาตุร่างกายต้องการสูงสุดเจ็ดชนิดนั่นแหละมีครบ แถมเพิ่มไฟโตสเตอรอลตัวนี้ดูแลเรื่องการอุดตันของหลอดเลือดเคยได้ยินไหมหลอดเลือดอุดตันแล้วว่าขาบวมตัวบวมตัวนี้ลดได้ ไม่ใช่บวมแล้วตันนะบวมแล้วหลอดเลือดอุดตัน แคโรทีนอยด์ฟลาโวนอยด์สองตัวนี้เยี่ยมมากตัวนี้ทั่วไปเราหาซื้อได้มันจะเป็นพวกสารต้านอนุมูลแต่ฟลาโวนอยด์หาซื้อยากตัวนี้จะดูแลถึงสมองได้เลย ตัวนี้แหละที่ผมช่วยคนที่เป็นเนื้องอกสมองแล้วมันจัดการได้เพราะมันเข้าถึงสมองได้นะครับสารสื่อประสาทก็ดูแลพวก ระบบประสาทมีปัญหาเอาพึกอัมพาตความจำไม่ดีเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันอะไรพวกนี้ กรดไขมันกรดไขมันก็โอเมก้า รู้จักโอเมก้าเนาะ ถ้าไปกินโอเมก้าเยอะแยะหมดเลยบอกอันนี้อันนี้ดีอะไรนะจมูกข้าว รำข้าว ดาวอินคาอะไรพวกนี้ มันก็แพงไปตามที่เขาพูดนั่นแหละ แต่คุณกินออกมาแล้วย่อยมาแล้วก็เป็นโอเมก้าเหมือนกัน ไม่เห็นต่างตรงไหนเลย อย่าเข้าใจตามการตลาด เขาเชิญชวนแล้วเราก็ไปหลงเขา กินกินดาวดีกว่าอย่ามากินจมูกดาวมันดีกว่าจมูกมันแพงกว่า ผมเห็นกินยังไงเวลาย่อยมาก็เป็นโอเมก้าเหมือนกันนะครับ อย่าไปหลงเหมือนกันนะแล้วก็มีดีเอ็นเอให้ทั้งยี่สิบแปดชนิดเนี่ยอันนี้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตโครโมโซมเซลล์ได้เลยไม่ต้องไปเริ่มจากกรดอะมิโนสิ่งสำคัญคือตัวนี้ ผมเริ่มเจอตัวนี้ ไปเคาะดูใน clinical ของอเมริกาว่าเฮ้ย มีอย่างนี้ได้เหรอ พอลิตินมีได้เหรอ มีเอนไซม์และโคเอนไซม์ตั้งเก้าสิบห้าชนิด ซึ่ง มันอยู่ในกลุ่มของเมตาบอลิซึมที่ผมบอกให้ดูจำได้ไหม สารอาหาร ออกซิเจนเอนไซม์ ถ้าร่างกายเรามีสามกลุ่มนี้เข้ามาทำงานพร้อมกันเซลล์แข็งแรงของเราไม่มีป่วย นี่คือหัวใจของมนุษย์เรา เขาสกัดออกมานะตั้งใจสกัดมาให้เราถึงเก้าสิบห้าชนิดนี่คือ metabolic enzyme หรือเอนไซม์ระดับเซลล์ทั้งหมดเลยที่ได้มาครับปรบมือให้อาจารย์เลย คุณดู อันนี้แคโรทีนอยด์โอเมก้าวิตามินสิบหกแร่ธาตุสิบเจ็ดกรดอะมิโนครบยี่สิบสี่เลซิทินทุกอย่างไอ้ฟลาโวนอยด์สี่เส้นที่ผมขีดให้คุณดูนี้มันสามารถเข้าไปที่เยื่อหุ้มสมองหรือเราเรียกว่า blood brain barrier ได้ ตัวอื่นเข้าไปไม่ได้ หาน้อยแม้แต่ยาหลายหลายตัวยังเข้าไปถึงสมองไม่ได้ แต่มันสามารถเข้าไปถึงสมองแล้วสามารถไปจัดการที่จะซ่อมสร้างเซลล์ไปทำลายไอ้ตัวที่เป็นสิ่งแปลกปลอมในสมองเราได้สี่ตัวนี้วิ่งเข้าไปได้ ดีไหมครับ นี่นี่คือเขาสกัดตั้งใจสกัดมาให้ถึงบอกว่านี่คือ ผลแห่งการได้รับรางวัล จี แอล พี เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่สกัดเล่นๆสกัดว่าร่างกายต้องการแล้วสกัดมาอย่างนี้หมดเลยแล้วก็ยังมี เอส โอ ดี บางคนบอกว่ามีสารต้านสูงสูงนี่เนี่ย เอส โอ ดี บางที่เขาเขาเขาบอกเขามีเราก็มีนี่ไงเพราะ เอส โอ ดี หนึ่ง หนึ่งโมเลกุลสามารถไปจัดการ กับสารอนุมูลได้ถึงหนึ่งล้านโมเลกุลหนึ่งต่อล้าน แต่ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งก็พวกวิตามินซีวิตามินอีอะไรนี่หนึ่งต่อหนึ่งเพราะนั้นเราก็สู้ได้ถ้าผมทานไปร่างกายมี เอส โอ ดี เยอะก็สามารถไปจัดการมันได้สบายๆหนึ่งต่อล้าน โอเคไหมอ่าเพราะนั้นเนี่ยแหละคือเหตุผลแล้วก็ มีหลายอย่างนี่ฮะเอนไซม์ ระดับเซลล์หรือเราเรียกว่า metabolic enzyme ทั้งหมดเก้าสิบห้าชนิด ไม่ใช่เก้าสิบห้าตัว นี่คือที่อื่นไม่มีเพราะฉะนั้นในหนึ่งเม็ดที่คุณทานเนี่ย คุณจะได้สารอาหารทั้งหมด ประมาณสองร้อยแปดสิบชนิดในเม็ดเดียวบางคนบอกรวมได้ยังไงอยู่เนี่ยรวมจริงๆเพราะมันมันคือเกาเหลาแห้ง มันไม่มีแป้งไม่มีน้ำ นี่คือเหตุผลที่ดีในเม็ดเดียวท่านทานแล้วท่านจะได้สารอาหารที่เข้าไปทำงานได้ทันที ไม่มีการตกค้าง ทำให้เซลล์คุณแข็งแรงได้ตลอดทุกจุดที่ร่างกายมันต้องเอาไปใช้นี่คือสารอาหารที่ร่างกายต้องใช้ทุกวัน เข้าใจหรือเข้าใจ นี่แหละคือทั้งหมดที่ท่านได้และมีมากที่สุดในประเทศไทยที่ผมเจอมาครับปรบมือให้พอลิติน